เวลาอิ่มมันจะเทศไทยแล้วตอนนี้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอาบพาน้องช้างมากินน้ำตอนเย็นนะครับ ทำ
เดี๋ยวอย่ามาเนี่ย
กินหญ้าเสร็จแล้วก็มากินน้ำตอนเย็น
เดี๋ยวอย่ามา
จะได้นอนสบายเย็นๆสบายใจ
อย่ามาเนี่ยอย่ามา จับมาดีเนี่ย ลาไปละ ปะ มึงกินน้ำแล้วมึงลีลาอยู่จับเอา
นี่แย่งสายยางกันละ น้องออนก็ยังไม่ถึงคิวครับน้องออนรอคิวครับ ฝั่งนั้นครับนาน เอาจะขึ้นแล้วครับ จะลัดคิวเขาแล้วครับ จะปีนรั้วมันสูงสูงไปไม่ได้ครับไปไม่ได้
น้องกุ้งง่ายท้องเด้ออ่อนเอ้ย
นี่ฝั่งนั้นน้องก็ญาติ น้องล่าครับควานของน้องล่าครับกับ น้องเนื้อนะครับวันนี้มาสี่เชือกห้าสี่เชือก
มานี่มา มานี่มา
ความดูความพยายามเขา ความพยายามอยากกินน้ำของเขา ปะ ไปแย่งเขากินน้ำ
มา
ไปแล้วครับ
มาหน่อยมา
ไม่ได้กินจะไปละน้องล่ากับน้องเนื้อเสร็จแล้วนี่ เรียบร้อยแล้วสองเชือก
มาหน่อยมา มาหน่อย
เราฟังนะทูสบายใจแล้ว มอน
ยืนยืน ยืนดิ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ถอย
ถ้ากินน้ำเขา
มึงเห็นอย่างหน่อยๆบ่สูง มึงโชว์สิมึงนี่สูง เห็นอย่างหน่อย
มอนเนี่ยมอนมอน มอน มอนฉีดน้ำหนูนะ
หมุนก่อนหมุนดีๆล่ามันเปียกล่ะหมุน
อาปู อันนี้อาปู
มาแล้วไป
นะสาวถอยมาได้ นั่ง
หมุนไปหมุนหมุนไปทางคุณเอฟซีเบิ้งสิหมุนไปเวียนไปเวียน เวียนไปดิไม่ได้เรื่องเลยมึงหน่อยก็เขาอันนี้เลย
บ่อยากเข้ากล้องเนาะ มาเล่นกับน้องเนี่ยก็ลองนะ
ไปใส่จะไปใส่ อ๋อคนที่นี่ดีเนาะ
มันนี่คือกินน้ำคักอะ ปกติยำแรงบ่ค่อยกินเลย เอาละ
โอ้ยมันจะฟ้ามายังนี่ฮะ
ไปเสร็จแล้วครับ
มาเนี่ยมา
เปลี่ยนมาเปลี่ยนมา เปลี่ยนมา มาสวัสดีซีหน่อยเร็วดีสวย ดี เสียง เสียง ดีหน่อยดี ตักก๊อก ไหนจะปีนอีกละ จะปีนแต่รัวอย่างนี้เลยก๊อกน้ำก๊อกก๊อก
มาเนี่ยมา เอาเยอะ
ก๊อกตักอื่นตักอ่ะตักตักอื่นตักเอาตักอื่นตัก
เออ
ตักปะไปดิ่งสายยางครับ
จับหาง
นี่กอยาเขากินน้ำไปก่อนครับ กอยาเรา
ไม่เล่นลง
นี่ครับน้องกอยา กินน้ำ ห้าวห้าว ตอนเย็นเราจะมากินน้ำนะครับเพื่อไม่ให้น้องช้าง ร้อนเนาะเวลากลางค่ำกลางคืนจะได้กินสบายใจ จะได้นอนแบบสบายใจครับตอนเช้าจะได้สดชื่นเอาทำอะไรกัน ทำอะไรอีกละ เดี๋ยวตักน้ำก่อนก๊อกเอา ก๊อกเอาตักตัก ตัก ตักเดี๋ยวให้น้องออนปะ ปะ ปะจะเล่นโซ่เขาอีกแล้วก๊อกเอา ก๊อก เฮ้ยไม่เห็นน้ำนะครับมองไม่เห็นน้ำ เวลาหิวนะถอยก๊อกก๊อกเวลาหิวนะ ก๊อกเอาบนสูง บนสูงเป่า โชว์สักหน่อยมามามา
แล้วจะเป่ามาทางนี้ทำไมครับ
ก๊อก ก๊อก บนสูงบนบนสูง บนสูงเป่านี่เป่าใส่ตัวเองถอยลงถอยลง มาเวียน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 มา ก๊อกก๊อกก๊อกหน่อยก๊อก ตัก ตักหน่อยตักตักเอา บนสูงบนบนสูง เป่าอู้เปียกหมด ตัก บนสูงบน แน่บนสูง ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่ทำให้แล้ว เล่นแล้วทีนี้ เล่นแล้ว
เอา มานะมามามา มามา
ไปพอไม่เอาก็ไม่เอา นี่ครับกับกอยา นี่ครับ
บ่มัน เกือบแล้วอ่ะ คนละเรื่องนี่ก็คนละเรื่อง
เราเอาช้างน้องช้างไปลงน้ำมาแล้วจะอาบน้ำกินน้ำมา
ดีสวยเลยมาดีสวย ตายดี หัวดี
ไอ้เฮ้ยนี่ลองลากินนะวันนี้เรามีก้านมะพร้าวมาฝาก
ทางมะพร้าว
ทางมะพร้าว บางคนเรียกทางมะพร้าวบางคนเรียกก้านมะพร้าว ส่วนมากผมจะเรียกก้านมะพร้าวเนี่ยครับ เราตัดนะครับ เราตัดมาฝากโยโยโยตีลังกา
อีกคันนี้
นี่ ไม่ต้องตัดครับโยนโชว์เลยครับ
ตายเลยทำไม
อันนี้ไปกินรอบเย็นนะครับเดี๋ยวรอบดึกควานเขาจะมาโยน ครั้งหนึ่ง
บ่าสร้างร้าน
ให้เขาใส่ความสามารถนี่
หมอ
การมะพร้าวเหียนหนึ่ง
ไม่ได้ ไป
น้องช้างกินดีนะครับ การมะพร้าวทางมะพร้าว
นานๆกินครั้งครับ
นานๆกินครั้งกินบ่อยก็ไม่ดีครับ จะเน้นที่หญ้ากับสับปะรดมากกว่า แต่ว่าต้นปาล์มกับการ ทานมะพร้าวนี่จะกินแบบ เป็นอาหารเสริม เฉยๆนะครับ
ไปต่อ ไปเห็นนั้น ก็เลยสแกนหนาเลย
ซองแล้วซองอีกวะ <laughs> เกมแล้วงานนี้วะ
เป็นอย่างนี้สร้างเขาอีกกู
อันนี้
ปลามันเล่นน้ำ
เดี๋ยวมันจะมี ถูกความเพียรครับเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลาไปครับ น้องล่ากับน้องอน้องและเพื่อน ทีนี้ครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย